อ่ะ
ถูกปกครองเหรอ
เดี๋ยวเราจะทำการแจวไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นที่ คุณสิงโตเลย คุณอยากแจวธาตุอะไร
น้องถนัดพี่รู้น้องอย่าเขินน้องถนัด
เอาเลย
อยู่ตรงกลางเลย
เอาธาตุอะไรพี่สิงโต
พี่เป็นพี่ผม
ขอดูอยู่ห่าง
เลือกมาหนึ่งธาตุ
ธาตุลมธาตุลม
ธาตุลมยกมือ
ไอ้ธาตุลมครับ
ธาตุลมมา พร้อมนะฮะ one two one two three go
แจวมันจะน้ำสิ่งน้ำนิ่งไหลเล็กๆถึงคนแจวแจวมันจะน้ำสิ่งน้ำนิ่งไหลเล็กๆถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อส้มแจวเรือจะไปซื้อส้มขอเชิญท่านลม ขอเชิญท่านลมขอเชิญท่านลมลุกขึ้นมาแจว แจวมันจะน้ำสิ่งน้ำนิ่งไหลเล็กๆถึงคนแจวให้แจวแจวน้ำสิ่งน้ำนิ่งไหลเล็กๆถึงคนแจวแจวมันจะน้ำสิ่งน้ำนิ่งไหลเล็กๆถึงคนแจว ไหนธาตุลมไหนธาตุลม
ครับจบธาตุลมไปแล้วธาตุลมธาตุน้ำนี่เป็นใครดี
ธาตุน้ำไอ้นี่เลยธาตุน้ำออก
อ่ะคุณเตตะวัน
ธาตุน้ำ
ใครธาตุน้ำยกมือ
ใครธาตุน้ำใครธาตุน้ำช่วยผมด้วยนะครับ
ตัว คุณเตพร้อมนะ
ทุกคน มา
ชื่อ one two three ไป
แจวมันแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 แจวเรือจะไปปวดม้ามแจวเรือจะไปปวดม้ามขอเชิญท่านนะ
ใครธาตุน้ำ
ขอเชิญท่านนะ
ธาตุน้ำ
ขอเชิญท่านนะ
คนแจวให้แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวให้แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ต่อไป
ๆภาพต่อไปครับ
ธาตุต่อไปมีน้ำไปแล้วก็ต้องมีไฟ
ธาตุนี้เลยครับธาตุน้ำขาวครับ
ธาตุน้ำขาวเอาไว้แก้ปวดไม่ใช่
ใครปวดท้องเชิญ
ธาตุไฟใครครับ
ธาตุไฟผมเอง
มาคุณนิวี่
ครับมา
ใครธาตุไฟเต็มตัวนะฮะ
เอาแจวตามถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือมาตามหัวใจแจวเรือมาตามหัวใจ
ขอเชิญธาตุไฟ
ขอเชิญธาตุไฟ ขอเชิญธาตุไฟ มาแจวแจวตามถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตามถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตามถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
มา มา
ต้องดีต้องดี
เอาใจช่วยด้วยกันฮะ one two one two three
แจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวน้ำถึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อช่องฟิตแจวเรือไปซื้อช่องฟิต ขอเชิญท่านดี ขอเชิญท่านดี ขอเชิญท่านมาแจว
แจวแจวแจวเป็นกระน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 เป็นกระน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 เป็นกระน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวพี่ไป
โอเค
จัดไป one two one two three go.
เจียวน้ำเจียวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจียวเจียวน้ำเจียวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจียวเจียวเจียวจ้ำจึกน้ำนิ่ง นึกถึงคนเจียวเจียวเรือไปซื้อแกงป่าเจียวเรือไปซื้อแกงป่าขอเชิญ
ก็พี่แกงป่าผมก็นึกไม่ทันนะผมนึกพี่ถาออกไง
ถ้าเขาจอยนะแค่ยิ้มแล้วพยักหน้า
ดีใจแล้ว
เขายิ้มอยู่ยิ้มอยู่จบแล้ว